คุณไม่มั่นใจหรือกลัวพูดภาษาต่างประเทศผิดอยู่ใช่ไหม Lango ช่วยคุณได้ Lango เป็นแอปฝึกสนทนาภาษาต่างประเทศ และถูกออกแบบมาสำหรับคุณ เพื่อฝึกสนทนาภาษาต่างประเทศ โดยใช้บทบาทสมมุติ ช่วยให้คุณฝึกพูดกับแชทบอท AI ของเราได้อย่างมั่นใจและไร้ความกดดัน เพื่อนฝึกภาษาของคุณ พบกับเพื่อนใหม่ Lango Buddy สำหรับฝึกสนทนา LANGO มีแบบฝึกหัดการพูดโดยผ่านการฝึกทั้ง 4 แบบดังนี้ การฝึกออกเสียงคำศัพท์ การฝึกพูดประโยคต่างๆ ฝึกพูดบทสนทนาที่ใช้จริงในชีวิตประจำวันกับ AI ฝึกสนทนาใน Lango Land แอปที่รองรับได้หลายภาษา คุณสามารถฝึกพูดภาษาอังกฤษ จีนกลาง เกาหลี ญี่ปุ่น หรือภาษาอื่นๆ ได้ทั้งหมดในแอปเดียว ดาวน์โหลด Lango School บน App Store หรือ Google Play จากนั้นเข้าสู่ระบบ เลือกคอร์สเรียน แล้วมาเรียนรู้แบบสนุกไปด้วยกัน
We have a new English textbook.
สนทนากับแชทบอท AI ของเรา แล้วคุณจะรู้ผลการพูดของคุณทันที แอปแจ้งผลความคล่องแคล่ว ความถูกต้อง และความสมบูรณ์ของบทสนทนาของคุณ ถ้ามีคำไหนที่คุณพูดติดขัด LANGO จะบันทึกคำเหล่านั้นไว้ในหมวดความท้าทาย คุณสามารถกลับมาทบทวนและเอาชนะความท้าทายได้ในภายหลัง จำไว้ให้ดี ความสม่ำเสมอคือกุญแจดอกสำคัญ LANGO พร้อมช่วยคุณในทุกขั้นตอน